อยู่กับเว็บไซต์ AMBMAZ นะคะ กับน้องอูมอูมในค่าย PG นะคะ ไปซื้อเกมไดโนเสาร์กันค่ะ Jurassic Kingdom นะคะ ด้วยงบที่ 1,500 กว่าบาทเนี่ย เอ้ย 15,000 กว่าบาท แตกได้เปล่า เดี๋ยวดูลายข้างนอกก่อนค่ะ ไป ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร เฮ้ย นกขาวมา ซื้อได้เลย ซื้อเลยที่ 1,500ไหม 2,000ดีกว่าไหม อุ้ย 3,000เลยเหรอ กระโดดไกลจัง 2,700 2,200ได้ไหม 2,400 ซื้อที่ 2,200ดีกว่า อ่ะ 2,100 ไปค่ะ ติดมาเลยให้ครบทุกช่องติดมา 4 ตัวแล้ว 5 ตัว ขาดตัวเดียว ไปค่ะ 6 ตัว จัดไป 12 ที ไม้ 2,001 วุดไปค่ะ เปิดมา นกขาว เฮ้ย ไอตัวสีม่วง เหมือนไอ้นี้เลยอะกิ้งก่า ว้าวไป มีอีกไหมอ่ะ วืดอีกไม่เวนเนี่ยเกมเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ คือ ลายจะแบบขี้เหร่อะเล่นกี่ทีก็เปิดมาก็จะแนวเนี้ย เหมือนแบบเข้าบ้านเขาแล้วเขาไม่ต้อนรับ นกเขียวอ่ะ ไม่ใช่นกเขียวสิ เก็บนกขาวค่ะ อย่างนั้น300เจช่องแรกมา ไม่มี ไปต่อ 2,000นะจ๊ะหนู KQ เพียบไม่แดก เนี่ยลายมันน่าโมโหเงี้ย เก็บไปค่ะ ขึ้นมา9ทีคูณ8แล้ว เค ตันแล้วเนี่ย A ทั้งสองไม่มีด้วย เฮ้ย คูณ10แล้ว ว้าวค่ะ คูณ11แล้ว นกเขียว ไม่ใช่นกสิ ตัวเหี้ยอะไรวะนั่น เจช่อง3ไม่มีเลย ไปต่อเจเต็มแผงยกไป1,075 บาท ตัวเขียว โอ้โห ตัวสีเขียวเพียบเลยว่ะ โอ้โห เนี่ยดูลายมันดิ เนี่ยดูลายมันนะ เนี่ยมันมากันพากันมาเต็มแผงแต่ไม่ลง ขาดอยู่ช่องเดียวนะ ยกเคไปค่ะ จังหวะนี้ก็ ว้าวค่ะ กำไรเฉย ขึ้นมา 3,231 บาท กำไร พันกว่าบาท เกือบพันนี่แหละ อีก4ที่ ไปต่อ ไป บวกมาอีก อย่างงั้น บวกไปเรื่อย ไปต่อค่ะนกขาวค่ะ500แล้วได้ A อีกขอคิวช่อง3ค่ะไม่มีไม่เป็นไรเก็บไปก่อน นะ กำไร 2,000 2 ทีสุดท้ายคูณ16แล้วจ้า J ค่ะ K ช่อง2นกไอตัวเขียวช่องแรกไม่มีอีก นะคะ ไปต่อ J เต็มแผงฟาดไป200ขอ K ขอ10อุ้ยเฮียไอตัวไดโนเสาร์นี้มาขั้นไว้นะคะ ไป โอ้ได้ A ค่ะขอ Q ช่องแรกได้ปะเนี่ย ไม่ได้ด้วย ขี้เหนียวจัง คูณ19แล้วยก Q ไปค่ะจังหวะนี้ก็ตันหรือยังตันแล้วค่ะเก็บไปเท่าไหร่ 4,200 นะกำไรครึ่งๆนะกำไร 2,000 กว่า เดี๋ยวเราซื้ออีกสักไม้ไหมซื้อไม้ 3,000 ค่ะ เอากำไรเล่นแล้วกัน 4-5 ตัวเอา5ตัวมา12 ที5ตัวอย่างนั้น จัดไปค่ะ10 ที ลงมาเคค่ะเต็มแผง ตันหรือยัง โห วืดไป โอ้โหบวกอีก1ที ไปต่อ วืดอีกแล้วรอบยิ่งน้อยๆอยู่ คิวค่ะขอเคช่อง2 A ช่อง3โอ้โหเฮียยังจะตันอีก โอ้โหตัวสีขาวค่ะเก็บไป270มีอีกไหม ไปต่อ ไปอีก วืดค่ะ มีอีกไหมว้าวอีกแล้ว สีขาว96 บาทเนี่ยนะ 10A ไม่มีเลย 10A ไอตัวคอยาว โอ้ยเหี้ย มันจะขาดทุนชัวร์ไว้นี้ ขาดทุนน่ะคุณผู้ชม มึงไม่ต้องบวกหรอกมึงจ่ายมากูก็ไม่เท่าทุนน่ะ ไปก็เท่ากับว่า เสียแค่กำไรนะคะ ยังเท่าทุนอยู่ไปต่อ จะดูซิว่าไม้ไหนถึงจะลงล็อกมันนะคะ ไม้ไหนถึงจะแจกอยู่อะ4 ตัว10 ทีอ่ะ8 ทีน้อยกว่าเดิมอีกกูทีนี้ ซื้อเยอะก็แม่งยิ่งซื้อเยอะรอบยิ่งน้อยโอ้ ว้าวเต็มเลยเนี่ย ไป5 คูณ 4ไอเวนเอ้ยยกเคไป แล้วก็วืดอีกแล้ว คิวอ่ะ เจ ฮะ กากชิบหาย สีขาวเต็มแผง1,200เจมาเลิศเคช่องแรก โอ้ยอย่างงั้น 960K มาตัวสีฟ้าขอตัวสีฟ้าเลยนี่จังหวะนี้ไอตัวสีฟ้าเนี่ยไม่มีด้วยเยี่ยมให้กูแดกเลย ขึ้นมา 6,000 พอปิดกิจการอีก3ทีสุดท้าย4ทีคูณ10ไปแล้วค่ะจังหวะนี้ ตีคืนมา วุดอีกแล้วค่ะ KQ ไม่มีเลย โอ้โหยก J ยก10ค่ะขอ Q ได้ไหมช่อง3เนี่ยได้ด้วยบวกอีก1ทีไปต่อ หุยนกขาวมาขั้นไว้ค่ะช่อง2ขึ้นมา กำไร 2,000 กว่า กำไร 2,000 กว่า หมดยังโอ้โหนกขาวนกเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่แดกเลยนะ สุดยอดจริงๆคูณ12แล้ว หมดแล้วคุณผู้ชมกำไร 2,000 กว่าพอค่ะเก็บ นะไม่งั้นมันจะขาดทุนนะคะเราจะเข้าเนื้อตัวเองนะเก็บกำไรไปนิดๆหน่อยๆพอนะคะกับเกม Jurassic Kingdom นะคะซื้อค่อนข้างที่จะการจ่ายเริ่มยากแล้วเริ่มงกเริ่มเหนียวนะคะเราหนีกันก่อนดีกว่านะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะไปลองเล่นกันได้ในเว็บไซต์ AMBMAZ นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ